ร้านเปิดครับผม วันนี้วันที่ 16 ตุลา ตอนนี้เป็นเดือนเกิดครับ งานคว้านครับผม งานคว้าน งานคว้านเช้านี้ครับ ก็จะมีหนึ่งลังครับผม คว้านเช้านี้ 6 เสื้อครับ ตัวนี้เป็นเสื้อคลิก ตัวนี้มา standard ครับ standard เราก็คว้านไป เพิ่มไปแค่1ไซส์แค่นั้นนะครับ เป็นไซส์25นะครับผม เราจะไม่ข้ามไป50นะครับ ว่าเราจะคว้านไม่ข้ามไซส์นะครับ เราจะคว้านไปตามไซส์นะครับผม แต่ถ้ามันคว้าน25แล้วไม่พ้นรอยเราก็จะไป50นะครับผม แต่ถ้าพ้นรอยเราก็ใส่25นะครับผม ที่ร้านเราจะไม่ข้ามไซส์นะครับผม ครับ ก็วันนี้ก็วันที่16 ตุลาครับ เป็นวันหวยออกก็ขอให้มันหมานครับ มันหมานโชคดี เฮงๆกันทุกคนครับผม งานเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ